ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel ก็มาอยู่ที่ศาลปู่ขัตติยะวงศ์นะครับ อยู่ที่ทางอำเภอราศีสไลยโอ้แม่งแม่งแม่งมีหลายนะครับท่านผู้ชมเข้าตาผม มันเป็นป่านะครับ วันนี้ ก็มากับทีมงานนะครับนุ่มอามคนเดิมปะต่อยคนพิเศษน้องน้ำ Channel เป้าแพ็ก Channel แล้วก็ อ่า เป้าแบงนะครับ เดี๋ยวไปพอ อ่าทีมงานนำกันนะครับ เพราะว่า งวดงวดที่แล้วนะครับ ที่มาขอโชคขอลาภนำปู่เพิ่นนะครับ ผมก็เอารถคันของผมเข้ามา แล้วก็เลขวันเข้าอยู่หม่องทะเบียนรถผมนะครับ ห้าหนึ่งห้าสามเลขออกห้าหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวไปขอทีมงานแล้วก็ไปขอ นะครับโชคลาภนำปู่ขัตติยาวงศ์นะครับไปนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ ทางโน้นเป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าศาลปู่นะครับ ด้านโน้นนะครับ ออกไปก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ ถนน ถนนดำนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น รถที่ผมมาวันนี้นะครับ ทะเบียนห้าหนึ่งห้าสามนะครับ เลขเขานะครับงวดที่แล้วหาหนึ่งนะครับ บี ที ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสามนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปขอโชคขอลาภกับปู่ ทีมงานมากันหลายช่องเลยนะครับวันนี้ บ้าวแบงกับมาขนมอามน้องน้ำบ้าวแพ็ก ตะต่อยอ่าสวัสดีครับบ้าวแบง
สวัสดีครับ
ครับ จะมากับไผวันนี้ มากับไผเนี่ย
มากับมาวินหนุ่มอาร์ม
มาวินอยู่ไส
มามาวินอยู่นี่
อ๋อ
มามาจากคน
อ่าหนุ่มอามมากี่คนนี่
เดี๋ยวมีมาวินมีหนุ่มอาร์มมีน้องแบงค์มีป้าต่อยน้องน้ำ
อ่า
น้องแม็กนะ
ครับ
ทั้งหมดหกคน เจ็ดคนก็มานะ
นายเกียรติ
ทองแหล่ไง
อ๋อแดงแดงแดง โอ้เพิ่นคือได้เสียทั้งแลพอทั้งแลว่าใส่ตอนนี้บ้าแบง เออนะครับเดี๋ยวไปเตรียมตั้งกล้องแล้วก็ไปจุดที่ธูป กราบไหว้ ปู่ก่อนนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ช่อง
ห้าช่องนะคะ
เฮ้ย ห้าช่องผมก็ในวันที่ช่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าช่อง
หกนะตามหลัก ทองแหล่ไงส่งตัวแทนมา
อืมส่งตัวแทนมา
ห้าช่องคนน่ะ
หกซ่อง กับทองแหล่ไงทองแหล่ส่งตัวแทนมาเนี่ยน้องแบงค์
ช่องเหรอ อ๋อโอเค
<laughs> วันนี้นะครับท่านผู้ชมคือเรามาตามต่อนะครับ กับปู่ปิยวงศ์นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ย เลขธูปสี่ศูนย์สองเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นเก้านะ
เนาะ
สามตัวตรงสามตัวตรงแตกเลยแต่ไม่เป็นไรมีเลขเข้าอยู่ถ้าจะบอกว่าเลขเข้าตรงไหนอ่ะ ก็ทะเบียนรถมาวินไงที่ผมทักท้วงว่าว่าเอ้ามาวินประมาณนั้นเด้อ
พี่ออกมาเลย
ไปขี่เขามาเลยบ่แม่นพูดที่หายเลขทะเบียนรถของมาวินบอกกันเลยว่าจังซี่
เออ เออบูป้ามาเลยนะ
บุกเขามาเลยรถทะเบียนมาวินก็คือห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสามนะครับเหลือแต่ห้าสามยังไม่ทันได้ออก
นั่น
ห้าหนึ่งออกไปแล้ว
ถูกต้อง ครับผม
นะครับก็คือผมก็เลยทักท้วงว่าเมื่อมันปูปฏิหายเลขทะเบียนรถมาวินบ่
อืม
แม่นี่หลี
เพราะว่า
แม่นอีหลีว่า
มาวินสมรถเพิ่นหลายบาทแล้วเพิ่นโอ้
เออ ขี่เขามาเลยไหม
อืม
ขี่เขามาเลยตกลงได้ปะล่ะ
แค่นิดหน่อย
อันนี้ใน
อืม
อะไรนิดใน
นิดหน่อย
อ๋อโอเคนิดในแต่ยังดีโอเคอยู่ดอก
เออ
มันเป็นเอาไปได้เลยแต่พอเด็กคนในแก้ว
เสียดายแต่แต่คนฝัน
แม่
ฝันเห็น
ฝันแต่แต่ว่าบ่ได้แก้ความฝัน
บ่ได้แก่ความฝันแต่ว่าแก่ให้ฟัง ทีนี้ก็เลยว่าแม่ตายแล้วเนาะตายแล้วสูงใจเพิ่นฝันว่าแม่มาบอกอิหยัง
อืม
สองเก้า
สองเก้าบอก
ผมฝันเมื่อที่แล้วผมฝันนะครับท่านผู้ชมฝันแต่ว่าผมผมย่านมันบ่แม่นผมก็เลยบ่
บ่บ่อยสร้าง
บ่ได้บอกให้ฟัง ผมฝันว่าแม่ผมน่ะไปไปซื้อซื้อบัตรอ่า
มาคอนเสิร์ต
บัตรบัตรบัตรเลขบัตรเบอร์นี่แหละเออ
อ๋อ
เบอร์สองเก้านะครับได้เบอร์สองเก้า
เออ เออ
ทีนี้ผมมาแก้ความฝันให้ให้ป้าต้อยฟังป้าต้อยก็ได้ว่า ได้สองเก้าก็ต้องเอาศูนย์ใส่เพราะว่าผู้เพิ่นมาบอกย่าเพิ่นตายแล้วนะตายเป็นศูนย์นะ
อืม อืม
ป้าต้อยเพิ่นเอาศูนย์สองเก้านะครับ
ครับผมไม่เป็นไรแล้วก็คือว่า
อืม
งวดนี้ค่อยมาตามกันใหม่ว่าจะได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกันก็มาตามกันว่าเออเป็นแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะ นะครับซึ่งได้โชคได้ลาภกันงวดงวดนี้ นะครับผมนะขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อของงวดวันที่เจ็ดมกราคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
แบ่งเอ้ยระวังเด้อแบ่งนี่ระวัง
ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับที่รับรับฟัง
เนี่ยยังอีกแล้วมันสิเวลายกยกเวลาตกใจมันสิ
นะ ดูคลิปอยู่ตอนนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณ
ตำโป๊ะเลยเด่นระวังเด้อ
แล้วแต่
ในการรับชม
หลายเข็มอยู่เด่น
นะครับผมเนาะ
นี่หลายเข็มเลย
ก็ วันนี้กับทางทีมงานก็พากันมาครบทีมแต่ว่าขาดแต่พ่อทองแหล่คนเดิม
อืม
พูดไปนี่
ไม่ได้มา
นี่
นะครับ ขาดแต่พ่อทองแหล่คนเดิมที่ยังไม่ได้มาเพราะว่าพ่อทองแหล่คนเดิมก็ ช่วงนี้ติดคาราโอเกะอยู่นะครับ
อืม
อ่าติดสาวคาราโอเกะอยู่
คือบ่จ่ายเขามันเรียบร้อยได้ติด
บ่เพิ่นอันนี้แหมคือติดลมแหม
ติดห้าปี
ติดต้ม
ติดลมติดลม
เอ้า
ติดต้มจากปีใหม่มา
ปีใหม่
แล้วตกลงติดลมหรือติดคาราโอเกะ
บ้างหันละ ได้หมด
เนี่ยแล้วสิโดนทางไฟไปก็มันก็ไหม้มือ โอ้โห โอ้ซ้ำเอียงก็อันอันไอ้จันตะโคเอียงก็จันตะโคลบ
โอ้ตะวายเดี๋ยวก็ได้มาหาก่อนดูดิ มาเครียดไหม
เอ้ยตั้งแต่ปีใหม่นี่ยังหามาวินอยู่
อืม
เบ้าเขียดตรงไหน
ว่า ปีใหม่นี่เห็นบ่าวเขียดไป
ไม่เห็นว่าเขียนตัวไหนเลยคุณผู้ชมเพราะว่าไม่เห็นมาหาผมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ผมอาจจะแบบได้ไปหาเบิ้งแก้เบิ้งมาทียังอยู่
อืม
มาวินว่าบ่แม่นเพิ่นไปชัยภูมิกับแม่
นี่แหละพอบ่เห็นอยู่เฮียนก็บ่เห็นเด้ช่วงนี้
บ่เห็นเลย
บ่เนาะ
เออ
บ่แม่นพ่อไปถึงเป็นนางซักผ้าบ่เนี่ย
เออ
แต่ว่าลองไปเบิ่งเพราะว่าบ่เห็นแกแต่ปีใหม่มาแล้ว
แม่แม่เดี๋ยวเป็นไอ้นาทีแม่บ่เห็นดีมาท่านผู้ชม
อืม
มาบอกกล่าวกราบไหว้กันนะครับผมนะ กับที่ ศาลปู่ขัตติยวงศ์นะครับมาขอต่อกันงวดงวดนี้ได้ท่านผู้ชมเด้ออ่ะ
ค่ะ เออเลขถูกบ่ทันจด
บอกไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเด้ออ่ะ ว่า
สาธุ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โอ้ควรถูกเข้าปาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกกล่าวคนเลิก
สา
เดี๋ยวว่า
อ้าวสาธุสาธุสาธุเด้อ ปู่ขัตติยวงศ์พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้พร้อมด้วยวิญญาณทุกท่านทุกดวงมื้อนี้ทีมงานช่องนุ่มบามคนเดิมมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเส้นเบ้าแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel พร้อมด้วยน้องแบงค์ก็ได้เดินทาง มาสวัสดีปีใหม่ปู่ขัตติยวงศ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานได้เตรียมธูปเทียนมาสักการะกราบไหว้พร้อมด้วยดอกไม้อาหาร ขนม ของหวานมาถวายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดได้รับผู้รับแล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับทีมงานขอให้โชคให้ลาภลูกหลานเพื่อไปฝากไปตอน เอฟ ซี มื้อนี้ลูกหลานขออาสาเป็นสะพานบุญมหาโชคหาลาภ ไปฝากไปต้อน เอฟ ซี สุผู้สุคนที่กำลังตกระกำลำบากให้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากให้หลุดพ้นจากหนี้สิน ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่ตาคติวงศ์ โปรดดลบันดาลให้ ทีมงานผู้ขาที่มาขอโชคขอลาภในการจุดธูปเสี่ยงทายมื้อนี้ให้ได้สามโตตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ได้สามโตตรงๆปังๆคืองวดที่ อ่าเข้าเลขธูปสามโต งวดก่อนน่ะนะปู่เอ้ยอ่าส่ำนี้นะปู่สาธุ ฝากฝากคู่แพ้ไปฝากให้นะเลย จับร่วมกันเลยครับจับร่วมกันเลย ร่วมกันฝากฝาก
เอาไหม
เอาพ่อแพ็คเดี๋ยวเซมซี่เบื้องต้นมันเคยไปเขย่าเขาอยู่ปูกันเหล็ก อู้ เสียงงาไม้ลั่นโกะแห้ง
หน้าไม่ลั่น
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อืม
เออ
ไปปัง
ปังเลย
ปังเลย ขนาดนี้ไกลยังได้ยินเนาะ
เออ
อืมไกลๆถือว่าดัน
หน้าไม่ลั่นโปะ
อันนี้บ่
เราบอก
แพ้เคยมาเดียวบ่นี่
มาแล้ว
บ่
เราบ่ได้เขย่า
อืม เอาเขย่าเบิ่งเดี๋ยวให้หนุ่มอามลิ้น เดี๋ยวบ่าวแบงสิเป็นผู้ผู้ยัก
โอ้แม่นังท้องติ่งเลย
หาวสามหาวเด้หนุ่มอามนี่
ว่า
ถ้าไปจอดที่เพื่อนเนี่ยนะ
รับดี
เออ
อืม เอาเดี๋ยวเอาขยาวครั้งแรกมานี่
แม่ แม่นทางแรก
แม่น
เมื่อครั้งแรกอย่าลืมไปละแหกมันนะครับผม
นะ
เออเป็นไปไหนเด้
ที่ลีเด้ครั้งแรกความเป็นที่ที่เป็นครั้งแรกที่มองนี้
อ่า มาขอทุกครั้งบ่เคย
ที่เดียวว่าว่าขยาวเดียวชุดเดียวชุดเดียวก็เลยว่าใจนึกในอยากขยาวบุ
อืม
อืมเอาเลยขยาวเลยเอา
ครับ
ถือว่าเขย่าเซียมซีครั้งแรกของศาลปู่ขัตติยวงศ์ครับ
หมายแรก
ว่าเป็นหยัง
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ครับผม
ครับ
หมายเลขสี่โอเค
ครับ
เอาตัวเดียวกับเลขธูปเลย
อ่ามาแล้ว
เลขธูปก็เลขสี่นะครับท่านผู้ชม
อามา เหมือนงวดที่แล้วเลขทูปสี่ศูนย์สองไม่เหรอ
แม่น
ดีก็ได้ดูบอกเขาคลิปวิดีโอคล้ายๆที่ยังที่จะเก่าเนี่ยให้บอกอยู่ดิ
อืม
อืมสอง
ไม่ได้คลิป เลขสี่ว่ามันมันคล้ายๆเก่า
เออ
มันขาย
ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ หมายเลข สามครับ
สามครับผม
สี่สาม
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 ลมมาเลย
อืม
ลมมา
อืม
อ่ะต่อเอา แต่ว่าเราถึงบุกปันเหนือขาไทยไทยมีบูชามา เพราะว่าไม่มีผลทนหรอไหม
อืมโอ้ทุกอย่างฟันเป็นคน
ว่าไม่มีไม่มีผล ไม่ได้ฝัน ที่จังข่าวมันตัดมา
โอ
อืม้
คล้ายๆสิฝันบกกับ
เออแต่ว่าก็บ่ฝัน
บ่ฝันครึ่งหลับครึ่งตื่น
เนี่ยเป็น
เขาเอิ้นนิมิตแบบนี้
แต่นี่มีก็จังบ่ได้ฝัน
อืม หมายที่สามออกมาแล้วครับโอ้กล่องแล้วพี่ หมายเลขหกครับ
สี่สามหก
สี่สาม
มันบ่มีกระจก
เออ
ก่อน
เออครับ
สี่สามหก
บ่บ่ให้ปูเพิ่นเบิ่งสี่สามหก
สี่สามหกหรือสี่สามเก้า
ครับผม
เนาะ ก็ดูว่าเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ
อืม
ว่าคันคันรู้ได้ว่ามีหลายคนไหน
ก็แปดนี่นั่นอัน แปดเพิ่นเคยไปส่งเพิ่นเคย เดี๋ยว
สี่สาม
เพิ่นเคย
ปวดหัวเลย
เพิ่นเคยไปส่งเข่าสามเนี่ย บ่ว่ามันเป็นพี่น้องกันอู้
มาแนวเดียวกับปาล์มนี่เลย
เดี๋ยว เออเมียนี่ว่าสามนะ
เออว่าเพิ่นเอาเห็นเพิ่นไปส่งเขากัน
เอาเขาก็แบ่งแยกดินแดนกันบ่
เออกับบ่ว่าเพิ่นเป็นพี่น้องกันก็
เออ
หรือเปล่าก็บ่ฮู้นะครับเห็นแปดไปส่งเขาสาม
ช่วงนั้น เป็นปะ
เออ
แต่บ้านเขาเขาเขามันเป็นเขาแบ่งกินแยกดินแดนบ่
เออเออเออแบ่งแยกกันนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ย่างย่องๆไปส่งกันนะพิจารณาเอานะครับท่านผู้ชม
เออ
ทุกคนเป็นพี่น้องกัน
ก็ลองเบิ่งเอาครับผมมันบอกมันก็ว่าใส่ปัญหาเลยครับผมเนาะ
เออ แต่ว่าแต่ว่าหกกับเก้านี่วะซ้ำผู้เดียวกันเลย
กันตัวเดียวกันที่เดียว
เออซ้ำผู้เดียวกัน
อืม
บัดนี้มาบอกถึงหนึ่งกับเกียรติทินอันนี้ พ่อเขาไปเลี้ยงควายนำกัน
เอาวะ
เออเพิ่นว่าเป็นพี่น้องกันพะนะพี่น้องคน้ละพ่อพะนะ
โอ อืม
เออจัง
ก็ได้ไงดีห้อง
อืมจังว่าเอาตามนั้นตัว
รถนะครับผมแต่กระสุนถึงเจ้านี่นะครับจากครูเราก็มาเอามาเตะใครด้วยครับ
เออ
เอา
ผม
เออ
อิหยังก่อนสี่สามหกบ่
สี่สามหกหรือสี่สามเก้า
เห็นสี่เห็นหกแล้วนะคะเห็นหาง
หกมาแล้ว
นั่น
หกแล้ว
เอ้า
เห็นหางหกแล้ว
มาแล้วครับ
อย่าว่าตรงกันกับเลขเซียมซีเด้อเลขถูก
อืม
เห็นหางหกแล้ว
เอ้าถ้าตบมือแบบนี้ก็ยังงวดที่แล้วเห็นมั้ยงวดนั้น
อืม
งวดหกสามแปด
อืม
ตบมือไปเรียนเลขเขาสามตัว
อืม
อืม
ตอนนี้ตบตบแต่มานี่แต่ว่าเขาสองกับเขาสาม
อืม
ก็จะเกี่ยว
ตบได้แค่เยอะ
ลบหกตัวเขาหก
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ว่า
กับปู่ขัตติยวงศ์เพราะว่า
แต่ว่านุ่มอามนิมิตเห็นปูนางแบบไหนก่อนของใจอยู่เด้
เนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสักคนเบิ่งเบิ่งไปสักคน
มามามา
มากัน
มากันเออเอออืม
เดี๋ยวพ่อแมนขอเห็นคนนั้นยังสี่อยู่ในนิมิตนี่
เออ
คนนั้นยังสี่มาล่ะแบบที่ยังแบบว่าเป็นขาบุรี
เออ โอ้ยาสูบ
เทียบ
เอาบ่
เมื่อกี้
เพิ่นคีบ
ค่ะ
เออ
ยาสูบขอเห็นคนนั้นยังสี่ก็ยังคือจากหลวงพ่อคุณนะ
เออ เออ
เนี่ยว่าเออกินอยู่แบบ
แต่ว่าที่เห็นมาว่าหมู
ก็คิดก็ก็
ว่าหลวงปู่สวงนางแบบนี้
ก็คล้ายๆว่าก็เห็นเห็นแบบนี้ก็ยังอ่าคีบยาสูบไหมคีบก็คีบแบบที่แบบแบบก็มันนางสไตล์เดียวกันหลวงปู่สวงแหละแต่ว่าเพิ่นคล้ายๆว่าได้โยนชุดที่จังหวะชุด
เออ
เครื่องห้อมสีขาว
เสื้อหมอห้อมไหมชุดขาวไหม
อืมอืม
เออที่ตัวเห็นดีๆอันนี้ที่นี่นี่นี่
ส่วนมากผู้เฒ่าผู้แก่แต่สมัยเก่าก็สิแบบนั้นแหละ
นุ่ง
แม่นแม่น
เออ
กางเกงขาป่วยกางเกง
เออ
แม่นแม่นอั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 นก็ว่ามันภาพมันตัดเนี่ยก็ยังถ้าสิฝันแต่ว่าฝันแต่สิบ่ฝันแต่สิว่าบ่ฝัน
เออ
มันนิมิตนิมิตก็ยัง
ตกลงฝันหรือบ่ฝัน
ไม่ได้ฝัน
อืม
เออ
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
เออ
อืมบ่แม่นครึ่งผีครึ่งคนเลย
เพราะแม่นมันมันกายังไงล่ะมันมันเห็นดี
อืม อืมคน คนหน้าตาดีแบบนี้สิไปเป็นครึ่งผีครึ่งคนก็มันก็บ่ใช่
เออเนี่ยนี่เป็นคนนั่งดินี่เป็นคนนั่งดิ
เออ นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะแม่นคนนั่งที่คนบอกว่าที่
เออ เออ
เออมันเป็นที่ที่เขาขีดยาสูบ
เออ
ขีดไปมาเขาเป็นดีเนี่ย
อืม
แต่ว่าลูกผู้ทรงก็เป็นสิ
เออ
เอออย่างขับไปเด้อโอเคครับ
เอาอยู่
ฮะ
บ่เห็นมาสามตัวก็ล่องล่องหลับอยู่บ่หั่น
มามันกัดเอว
ออกมากัดเอว
เออ
เออ
เอาไว้ดีละมา
อืม มาปลอมตอนไหนกัดเอว
มาความมามันกัดเอวข่อยนะครับผมเด้อ
อืม
เออที่หลังเนี่ยครับกันเนี่ยเตรียมไป
เบิ่งหุ่นเป็นเป็นครับได้ละเออ
นะครับท่านผู้ชมเอาเลขสูงตัวไหนก่อน
ไปละสองตัวมีสี่มีหก
ว่าวโน่หัวมวนกันไปเลยนะครับท่านผู้ชมหันเวลานิดนึง
มีสี่มีหกแล้วค่ะ
แต่สามวันที่มาบ่
ค่าเราหกล่างล่าง
ขาด
เออ
ออกล่างๆอืม
อย่าว่าอย่าว่าขาดว่าถึงเด้อ
ขาดมาถึงไงแต่ว่าเอาตรงนี้เอาต่อยมึงมึงทางที่บางนี้ร่องถามถามว่าเขาเห็นใบใหม่ครับเนาะหนักที่พอยังหลายหลายอย่างเนี่ย
อืม
ไม่ไม่นะ
เพราะว่ามัน มันมันเป็นแปลกๆมีมีหลายๆจุดที่เขาน่าค้นหาไหม
แต่ว่าข้างด้านด้านหลังศาล
แม่นบ่บ่แม่นหมองข้างเขาเป็นคนกัน
อืม
ที่แรกอำอำคิดว่าศาลตัวเนี้ยอาจจะอยู่หมองหมองพวกนั้นเพราะว่ามันเป็นเคยมีพ่นนี้แบบ
อืม
พ่นนี้แบบนี้อืมนะครับ
มันมันคือคือแถวนี้ก็เป็นเมืองเก่า
อืม
บอกผมเคยมาอยู่อยู่ราศีสไลนะครับ
อืม
แถวนี้เขาเอิ้นอ่าบ้านบึงบึงหมอกบ้านบึงหมอกโอ้ยไม่แม่นบ้านบึงหมอกบ้านเอียงก่อน
อืม
บ้านปลาขาวคือบ้านหยังแถวนี้ไหม
อืม
แต่ว่ามันมีเมืองเก่าเมืองโบราณคือเดี๋ยวนี้ถ้าเฮาไปสืบสาวเล่าเรื่องดีๆนี่
อืม
สิพ้ออ่าสิ่งลี้ลับแล้วก็ของเก่าของแก่หลายเพราะว่ามันเป็นเขตพื้นที่ของอ่าชนเผ่าส่วยเญอ
อืม อืมอืม
อยู่อยู่ส่วนนี้เนาะ
เออเฮา
นะครับ
เป็นราศี
นี่เพิ่นช่วยบ่
เป็นส่วยเป็นเญอ
เป็น คล้ายๆเอิ้นเอาตั้งแต่สร้างมาเท่ากับตั้งสร้างสร้างมาแต่ว่ามันก็เป็นช่วยมันบ่
ก็ก็เป็นคนไทยคือกันครับ เออเป็นเป็น
เป็นเขมร
ถามมาตั้งแต่เป็น
เป็นเขมรครับ
อืม
สว่างที่ติดกับบ้านเฮาเป็นเป็นเขมร
อืม อืม
มันนี่ข้ามมาทางทางราศีนี่สิมีเญอ
อืม
อ่ามีส่วยมีอะไรอีกผมผมก็ไล่ไปบ่ได้เบิดเนาะเพราะว่ามีมีหลายๆเผ่าพันธุ์มาอยู่ร่วมกัน
ตั้งแต่ แสดงว่าตั้งแต่มีมีมีแฟนอยู่ทางไอ้นี่บ่มีเมียทางอยู่ไอ้ช่วยบ่
เออ เออบ่ทันมี
เอาบ่
เออ
เอามันตั้งแต่เฮาเฮาไปอยู่ช่วยสิแม่นตั้งแต่วิน
อืมมัน เอาบ่หลุดดอก
เออมาตามหนังเขาเลยเนาะ
เออบ่หลุด
เออ
เออนะครับ
เออ
แสดงว่าเพิ่นเก็บความลับได้แม่นได้แม่น
แต่แล้วหูดีเด้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เนาะเพิ่นหูดีว่าตั้งแต่เนี่ย
เออ เออ ประวัติประวัติอันสมัยเก่าโบราณเออ
อ๋อโอเค นึกว่าสิรถตามกันมา
บ่
อย่าอย่าลืมนะ
เออ
อย่าลืม
สาวตองแห่งนี้ว่าได้ว่าผู้ใดนี่
เออ อันอันบ่ลืมเลยนะ
อย่าลืม
ดุ้งดุ้ง
เอาว่าสิไปทางดอเด็ก
อันนั้นไปทาง
อำเภอเดช
อำเภอเหรียญอุลมเลยเด้อนั่น
โอเค
เออทางอุบลเลยเด้อพี่น้องทางผู้แพก
ไปอยู่กับแขกมาไปอยู่กับแขกมาหลายมือแล้ว
เดี๋ยวนี้ผู้แพกสิเว้าล้ออ่าล้อล้อล้อเล็ก
ดอเด็ก
ไปอยู่กับคู่แขกหลายมือเลยติดติดกัน
เราเพื่อนเลย
เออ
นิดนึงนะ
เลียดเพิ่นก็บ่ว่าเลียดได้ว่าเดียดเดียดดงบ่ดินมากัดเดียดแต่น้องนี่เลยนะ
เนี่ย
อิหยังคะ
เดี๋ยว
เออ
มีเอฟซีเมนเลยซึ่งมึงเก่าไปตั้งคณะกันตลกเข้าไปพอดีเออมาเอามาโอ้ตลกปู
เออ
เออ
บนเพิ่นเบิ่งปูเพิ่นกำลังได้ครับผมเนาะ
เว้ยคันคันเว้าจั่งซี้นั่นเอาน้อยหน้าน้อยหน้าเด้สิมีคนมาเว้าจั่งซี้ให้
อืม
ไอ้ปูฟังเนาะ
ปู่เบิ่งฟัง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สินั่งม่วนอยู่นำเฮาหรอนั่งยิ้ม
แม่น เออ
อ้ายต้องมาลำเพิ่นให้
เปื่อยๆอยู่เพิ่น
มันเป็นแขวแล้วหรือเปล่าปู
สาม
เออ
ยิ้มไปยิ้มมาหัวเราไปตัวได้มาแพ็ค
พอแต่ นะ
อะไร
ถ้าเพิ่นสิให้มาอีกเพิ่นก็ต้องให้เข้าสามตัวล่ะไป
เนี่ย
อืม
คิดว่าน่าจะพี่น้องกันด้วย
หึ
อืม
แปดบ่
พี่น้อง
พี่น้องกันคิดว่า
ฮะ
เห็นเอาหัว
ตรงกันบ่
มิ้น
ของกับเก่านะ
บ่เป็นสามบ่
บ่สามก็แปด
ตัวสุดท้าย
กาแฟ
พอสามกับแปดเอาละ
เอ้า คันสามกับแปดนี่
เอาเข้ามาพี่ก็
ตึบเลยเด้น้องอาม
เอาแสดงว่ามันก็ตรงกับ
ต้องเจอ
เต็มสี่มีสี่มีหกมีสามอ่ามี
สิบสี่ อืม
อันนี้มันมีสี่มีหก
สามมือสอง
เอาแพ็คเอาอย่างนี้นะ
ลุ้นตัวสุดท้ายยังไม่ไม่หมด
เอาดุนนั่นดุนไปเลยนะ
อ่าดุนดุน
เดี๋ยวเอา
ด้วย
ขอขอขอแก่เขา
เออ
ลองรุ่นเบิ้ง
เออ มันมันดุนมันมันดุนลูกบอลดิ้นเอามากัดเดียดแต่น้อง
โอ้ยตายอ่ะ
อ่า
ถ้าข่อยว่าพิษก็ว่าไปตั้งแต่เป็นแบบนี้เออ กับจะเกี่ยวจังเดกันเนี่ย
อืมเอาตอนนี้กำลังลุ้นนะครับลุ้นระทึกว่าจะเป็นสองหลาย
ไปเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เห็นไหม
เดี๋ยวเอากล้องเนาะ
ไปดูใกล้ๆดีกว่า
ยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอากล้อง ไปดูที่
ลองเมือง เถียวใหญ่เถียวใหญ่เลย
อามามันเรา
อามาอามาเพิ่นเรียกแท็กซี่ผมอ่ะแท็กซี่ไปส่งว่าที่รองเมืองหน่อยผมก็นึกว่าสิได้เที่ยวใหญ่นะครับเรียกจากห้วยขวาง
อืม
ผมก็ ขึ้นโทเว่เลยครับ
อืม
อืมออกวิภาวดีขึ้นโทเว่เลยว่าสิได้เที่ยวใหญ่
พี่บอกเลย
ไปหอดกลางโทเว่อามาแล้วบอกว่าอ่ะแท็กซี่หรือจะพาว่าไปไหนอ่ะอ่าผมก็จะไปส่งอาม่าที่ดอนเมืองไม่ใช่ว่าจะไปรองเมือง
ร้อนเมือง
ก็นี่แหละผมจะไปดอนเมืองไม่ใช่ดอนเมืองก็จะไปรองเมือง รองเมืองไหนล่ะอาม่ารองเมืองซอยสี่อ่ะ
ระหว่างรอง
อาญาเลย
เมืองพอดีเออเป็นสับสนนะ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ปู่บอกว่าสูก็ต้องการแต่ผู้เล่นอยู่แต่พูดนะพูดที่วางทีละ
เล่นตลกให้ฟังจ้ะ
เออเดี๋ยวกูจะให้สามตัวตรงสุการนอนขึ้นมาเป็นวางทีละ
เออ
เดี๋ยวนุ่มบางกาย
สวยมาก
บ่ว่าฝากเป้าแบ่งไว้
อืม
เป้าแบ่งที่นอนให้
เพื่อสิมาออยนะ
ฮะ
นี่คนออยบ่เหรอ
อ่ะออย
นอนไห้
ออยออยออยกับไอ้มัน
โอ้
ไป
โอเค
ไปดูครับผม
ไปนะครับท่านผู้ชม
โอ้ผมก็ถึงหมดแล้วนะครับผม
เดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับเดี๋ยวให้ป้าต่อยกับน้องน้ำทีมงานดูก่อนนะครับผม จะพาท่านผู้ชมมาดูด้านหลังศาลนี้นะครับ เป็น เป็นโพนไงนะครับนี่ ทางอีสานเขาเรียกโพนนะครับเป็นจอมปลวกใหญ่ นี่ครับ งาไม้บ่งาไม้ล้นงาไม้ล้นใช้ศาลครับ อ๋อ นี่ก็จะมี เป็นรถเด็กเล่นนะครับ
หลังจากมันเป็นยังไง ตรงแหละจริงๆจริงๆตรงแหละ อาวิน
ไปนะครับท่านผู้ชม
ตรงด้วยอาวิน
เห็นปะ
ตรงกับเส้นที่อยู่สองตัวสี่หกสี่สอง
ตัวไหน
แล้วก็
เออเออ
นั่น
นั่นเห็นไหมน่ะระวังระวัง
เอาเอา โอ้โอ้
ต่ำนะครับท่านผู้ชม
เนี่ย
โอ้ตามตามครับ
อืม
สี่หกสองนะครับท่านผู้ชม
สี่หกสองท่านผู้ชมหรือสี่เก้าสอง แล้วเรานะครับ โอ้ยเดียว
โอ้ย
โอ้ยตายกู
โอ้ยยังระวังยังระวัง สี่หกสองหรือสี่เก้าสองนะครับ เลขธูป
มากูเลยพี่
สี่หกสอง
มาต้องเห็นยังแล้วพี่
ตามนั้นนะครับ
นะครับท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับ โอ้ จะออกมาหาต้องระวังเลยครับนี่ ว่าศาลที่หักแหล่บ่หักแหล่ล่ะ ทางด้านโน้นก็จะ ออกออกไปทะลุถนนใหญ่นะครับ ตรงนี้ผมสันนิษฐานน่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นทาง ทางเก่า แต่เขาปิดไปหรือเปล่าไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ เพราะมันมีร่องรอยเป็นถนนเดิมอยู่ โอ้เป็นป่า มีกิ่งไม้หล่นด้วย โอ้นี่ก็โพดเป็นจอมปลวกขนาดใหญ่อยู่ด้านนี้นะครับ นะครับ จอมปลวกขนาดใหญ่เลยครับ อยู่ด้านใน ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วนะครับลา เอฟ ซี ไปพร้อมๆกันนะครับเหมือนทีมงานผมกำลังเดินทางกลับแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนน้องน้ำ Channel บอแพ็ค Channel และพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้าพี่หน้าสวัสดีครับผม